สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันที่ 27 มกราคมนะครับ นี้สิ่งที่จะเล่ามีทั้งเรื่องในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ มันมีภาพภาพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นงานจาก Goldman Sachs อีกแล้วนั่นแหละนะครับ เมื่อวานเขาก็มี paper หนึ่งออกมานะครับ ที่น่าสนนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ แกะให้ฟังนะครับ ภาพนั้นก็คือภาพของ Great Rotation เขามองว่ามันเกิดเหตุการณ์ก็คือเป็น มี inflow เนี่ยมีเงินเนี่ยเข้ามาใน Equity เนี่ยแข็งแกร่งมาก ในขณะเดียวกันเนี่ย เริ่มเห็นเงินออกจากใน some fixed income some fixed income ก็แปลว่าออกจากตราสารหนี้บางตราสารหนี้บางประเภท เริ่มเห็นเงินออกนะครับ ภาพนี้ผมว่าน่าสนใจแล้วมันเข้าเขากับภาพที่ผมเคยชี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ป่าวว่า ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ตลาดหุ้นมันไปได้ก็คือ เงินกำลังจะออกจาก Money Market แล้วก็เข้าสู่ตลาดหุ้น ตอนนี้ความเชื่อนี้มันกำลังแน่นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ Great Rotation จริงๆนะครับ เงินเนี่ยมันออกจาก Money Market เห็นป่ะ เยอะมากนะครับ ออกไป 15 billion แล้วอ่ะ ออกไป 15,000นะฮะ ถามว่าใน Money Market เนี่ยเงินมันยังจะออกได้อีกเท่าไหร่ Money Market นี่มีเงินอีกประมาณ 5 ล้านล้านเหรียญนะครับ พื้นที่นี่แบบโอ้โหเยอะมาก เยอะมากนะครับ เยอะมาก ก็ เรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสนะครับ หนักหนาสาหัสจริงๆนะฮะที่ออกจากมีพื้นที่ที่จะออกจาก Money Market เนี่ยอีกเยอะนะในขณะเดียวกันฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับมันเข้าไปที่อะไร ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันเข้าไปที่ ในส่วนของ Equity เห็นไหมฮะเข้าไปในส่วนของ Equity บางส่วน แล้วก็เข้าไปใน Fixed Income บางส่วนนะครับ คือ Money Market อ่ะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นพวกเงินฝากระยะยาว เป็นพวกดอกเบี้ยต่ำมาก ปลอดภัยสูงมากนะครับตราสารหนี้ดอกเบี้ยคงที่นะฮะนะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วน EM Equity เห็นไหมเริ่มมีเข้านะครับ นะครับ ก็กระจายกระจายกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยนะครับก็เป็น Record Inflow นะครับinto global equity หมายความว่า flow ที่มันเข้ามาใน equity นะครับตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ปิดปี้ปิดอ่ะ เข้ามากว่า 3 แสนล้านนะฮะใน 3 เดือนนะฮะตอนนี้นะฮะนะครับ flow เข้ามาแรงมากนะครับ แล้วก็รูปนี้เป็นอันชัดเจนว่าMoney Market เนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่ Money Market มีเงินอยู่ราวๆประมาณ 5.5 ล้านล้านเหรียญ 5.5 ล้านล้านเหรียญนะฮะ 5.5 ล้านล้านเหรียญเนี่ยตอนนี้มัน drop ลงมาเหลือ 5.1 แล้วมันก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆ แล้วคิดดูดิ นะมันปิดปี้ปิดขึ้นไปเยอะขนาดนี้ตอนมัน drop เงินมันจะต้องไปไหนล่ะ เงินมันก็เข้า Equity นะฮะเงินก็เตรียมเข้าหุ้นเยอะนะครับ นะครับถัดมานะครับรูปนี้เนี่ยเราจะบอกว่าแล้วเงินเข้าไปที่กลุ่มหุ้นอะไร ปรากฏว่าในเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเงินเข้า value มากกว่า growth นะฮะแปลว่าเข้ามาในส่วนของพวก emerging market นะฮะมากกว่าที่จะเข้าไปพวก develop market หรือเข้ามาในพวกประเทศที่กำลังพัฒนามากกว่าที่จะพัฒนานะครับในเดือนประมาณอ๋อ อันนี้เขาน่าจะเป็นกราฟราย week นะเห็นไหม นะ2 week 2สัปดาห์ที่ผ่านมาเงินเข้ามาใน emerging market เยอะกว่า develop market นะครับแล้วก็ภาพของ value หารด้วย growth เนี่ยก็ชัดเจนว่าเงินมันเข้ามามากกว่านะครับ peak ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเน็ตเป็นบวก ขออภัยไม่ได้หารนะครับ น่าจะเป็นผลต่างก็ net ออก diff ออกมาแล้วเป็นบวกนะครับ ก็เงินเข้ามาใน ตัว value พวก emerging market มากกว่าที่จะไปเข้าพวก develop market นะครับ นี่คือภาพที่มันเกิดขึ้นเขาเรียกว่า great rotation นะครับ ก็ strong equity inflow นะครับ แล้วก็ some fixed income outflow ก็คือมีเงินออกจาก money market บางส่วนแล้วก็มาเข้า equity ธีมมันกำลังเป็นแบบนี้นะฮะ ผมเดาว่าทำไมการคาดการณ์เงินเฟ้อแย่ลงเดี๋ยวมันจะมีสาเหตุนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันถึงสาเหตุบางอย่างด้วยนะครับ นั้นเมื่อทิศทางเงินเฟ้อมันมีแนวโน้มที่จะทะยานขึ้นไป มันก็ไม่แปลกนะครับ ก็มีการมองกันว่าดอกเบี้ยระยะยาวยังไงก็ต้องปรับเพิ่มขึ้น เงินมันก็ออกจาก fixed income บางส่วน แล้วก็มาเข้าที่ตลาดหุ้นนะครับ เมื่อกี้มีคำถามมาว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดเหตุการณ์ stagflation stagflation ก็คือเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าส่วนผสมนะฮะระหว่าง เรียกได้ว่าสภาวะเศรษฐกิจนะฮะที่ชะลอตัวนะครับ นะครับ แล้วก็ ผสมกับเงินเฟ้อนะฮะจะเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ คือสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวพร้อมๆ กับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือหนัก หมายความว่าเงินก็หายากยากแต่ข้าวของก็แพงบรรลัย นะฮะอารมณ์แบบเดียวกับในไทยตอนนี้นะฮะถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันมีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ หลายๆ รัฐบาลหลาย ๆ ธนาคารกลางทั่วโลกก็พยายามที่จะช่วยทำอะไรก็คือทำให้เงินมันหาง่ายขึ้นนะครับด้วยการที่จะแจกเงินจากรัฐบาลลงมาสู่มือประชาชนเนี่ยแหละ ถามว่าทำไมเราถึงได้เงินหายาก เพราะว่าคนยังนิยมเก็บเงิน เก็บเงินไม่อยากใช้ เพราะกลัวถึงสถานการณ์เศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกันข้าวของกลับแพงนะฮะ เงินเฟ้อมากขึ้นนะครับคนก็ยิ่งกลัว อันนี้มันแปลกกันนะ นานๆมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทีนึงเป็นภาวะเศรษฐกิจที่เรียกได้ว่าหยุดชะงักนะครับข้าวเป็นเรียกว่ายุคข้าวยากหมากแพงแล้วกัน ยุคข้าวยากหมากแพง แล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำนะครับ ก็เจอทีนึงเราก็จะมึนนะฮะแต่สมัยก่อนเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือในการแก้ปัญหาทั้งรัฐบาลกลางแล้วก็ธนาคารกลางเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่ากับยุคนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามันมีโอกาสเกิดแต่มันไม่มากนะครับเพราะว่าทางด้านของอเมริกาเองเขาก็เตรียมยัดเงินใส่มือประชาชนกันอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือแม้กระทั่งในไทยเองเดี๋ยวเราจะคุยกันถึงเรื่องในไทยด้วยนะครับเพราะนั้นจบไปสำหรับเรื่อง stagflation นะครับ stagflation ก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดมีแต่ณปัจจุบันยังไม่ได้เป็นภาพขนาดนั้นสัญญาณหลายๆอย่างของไทยมัน ยังโอเคอยู่สังเกตได้ว่าเรายังไม่ถึงขนาดอยู่ในยุคที่หาเงินได้ยากอ่ะ สังเกตป่ะ นะครับ มันอาจจะเกิดผลกระทบจากในบาง sector ครับเช่น sector ท่องเที่ยวพวก โรงแรมนะธุรกิจโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวอันเนี้ยมันไม่มีรายได้เข้ามานะครับมันเพราะมันมีติดเรื่องโควิดนะครับธุรกิจร้านอาหารบางร้านนะครับรายได้อาจจะตกต่ำลงนะครับอันนี้คือธุรกิจร้านอาหารบางร้านนะครับรายได้ตกต่ำลงนะครับหรือธุรกิจอะไรก็ตามที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับหรืออยู่ในพื้นที่ที่มันมีการแพร่ระบาดคือหาเงินยากนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นกันทั้งหมดมันมีบางอุตสาหกรรมที่แย่ลงแต่บางธุรกิจมันดีขึ้นนะครับเช่นธุรกิจตอนนี้ที่โอ้โหหาเงินมากง่ายมากเลยก็คือธุรกิจขนส่งนะครับผมเห็นได้ชัดมากเลยอะว่าโอ้โหรถเข้ามาขนของส่งของในบ้านผมนี่มันถี่มากในหมู่บ้านผมมันเยอะมากวันแต่ละวันมันมีแต่รถเข้ารถออกรถเข้ารถออกนะครับเพราะฉะนั้นเห็นป่ะเขาก็ต้องมีรายได้กันมากขึ้นถูกไหมครับในขณะเดียวกันร้านอาหารแถวบ้านผมร้านที่ต้องเป็นร้านดังนิดนึงนะหรือเป็นร้านที่สามารถทำการตลาดได้ดีๆเนี่ย คนไม่มากินแต่คนสั่งออนไลน์มากขึ้น มันก็เป็นซะอย่างนั้นนะครับมันก็คือมีบางจุดที่แย่แต่มีบางจุดที่ดีขึ้นนะครับ ธุรกิจอะไรที่พึ่งพาแพลตฟอร์มเช่นขายของออนไลน์คือห้างเนี่ยอาจจะมีคนเดินน้อยแต่ขายของออนไลน์กลับดีขึ้นนะครับคือถ้าเราสมมุติว่าเราสามารถขายของแล้วก็โฆษณาบนออนไลน์ได้จริงๆอ่ะแล้วก็หาของมาเสิร์ฟได้กับความต้องการจริงๆยุคนี้ยังไงก็ขายได้ถูกป่ะง่ายๆอย่างตอนนี้ถ้าท่านอยากมีรายได้นะก็ขายเครื่องฟอกดิ ใช่ไหมง่ายมากเลยแล้วก็ขายเครื่องฟอกแล้วแข่งขันด้านราคาได้นะซึ่งมันแข่งได้เพราะว่าอะไรครับเราเป็นผู้ประกอบการรายเล็กต้นทุนด้านแรงงานเราไม่ค่อยมีแล้วก็ยุคนี้ใครๆก็นำเข้าของจากจีนได้ถูกอยู่แล้วถูกป่ะเราก็หาช่องทางในการนำเข้าของจากจีนก็ได้นะครับหาช่องทางจัดจำหน่ายดีๆราคาเราสู้ได้อยู่แล้วเพราะว่าทุกคนก็เรียกได้ว่ามันมีเบสของราคาอยู่ทุกคนก็ขายได้นะครับก็ขายเครื่องฟอกดิเสี่ยวมี่อย่างเงี้ยครับทุกคนก็มีรายได้ผมก็เห็นแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยคือนั่นหมายความว่าคนที่เข้ามาอยู่ในช่องทางการขายของออนไลน์มันยังพอมีพื้นที่ให้ขายได้ยังพอหาเงินได้แม้กระทั่งในส่วนของผมเองอ่ะ ก็ไลฟ์แล้วถ้ามันมีคนดูไลฟ์แล้วถ้ามันมีคนดูเราก็สามารถที่จะมีสปอนเซอร์เข้ามาได้ใช่ป่ะแล้วก็แม้กระทั่งใน Facebook ก็สามารถที่จะเรียกได้ว่าขึ้นโฆษณาของ Facebook แล้วก็แบ่งเงินมาให้เราอีกเพราะนั้นภายใต้ยุคปัจจุบันเนี่ยมันยังมีช่องทางหาเงินผมก็เลยคิดว่ายังไม่ถึงขั้นเป็น stagflation ครับถ้า stagflation คือเงินหายากมากแต่ยุคนี้มันไม่ใช่ ยุคนี้คือ ต้องหาช่องทางในการหาเงินแล้วมันจะหาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ